การปลูกผักบุ้งนาลงทุนแค่ครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียวมีอะไรบ้าง ก็จะมีลงทุนดินปลูก แล้วก็ลงทุนกระถาง แค่นี้ แล้วไม่ต้องลงทุนอะไรเลยจริงๆ คือปลูกไปแบบยาวๆเลย แล้วก็ผักบุ้งนานี่มีข้อดีคือได้กินตลอดปี และเมนูอาหารของผักบุ้งนาก็มีหลากหลาย อย่างทุกวันนี้เราคือเอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปจิ้มป่น เอาไปผัดผักบุ้งไฟแดง เอาไปปรุงมาม่า เอาไปปรุงก๋วยเตี๋ยว แม้กระทั่งทำราดหน้า คือพูดง่ายๆว่าเป็นผักใบเขียวก็ใช้กับปรุงแต่งทำอาหารได้ อย่างเมนูแกงส้ม แกงเทโพอะไรประมาณเนี้ยทุกอย่างแต่แกงส้มแกงเทโพ ผักบุ้งนาแค่นี้ไม่พอทำ อันนี้ได้แค่ผักเครื่องเคียงเท่านั้น ที่บอกว่าลงทุนครั้งเดียวก็คือลงทุนแค่กระถางกับดิน หลังจากนั้น แค่มีการดูแล ทุกวันทุกวันต้องรดน้ำ ผักบุ้งนาขาดน้ำได้แต่ไม่หลายวัน เพราะว่าถ้าหลายวันเขาก็เหี่ยวเฉาไปยังไงก็ตาย และข้อดีของผักบุ้งนาก็มีตั้งหลายอย่าง อันนี้เดี๋ยวเราไม่ใช่นักวิชาการตรงนี้เราจะไม่เล่าจะผ่านไปเลย แล้วก็ให้ทุกคนไปเซิร์ชเน็ตเอาเองเนาะ แล้วก็ไปดูว่าข้อดีทางวิชาการมีอะไรบ้าง แต่ว่ามันมีหลายอย่างหลากหลาย แต่เรายืนยันนะว่าผักบุ้งนาปลูกง่าย ปลูกง่ายจริงๆ ช่วงแล้งยอดเขาจะเลื้อยไปยาวๆ แก่งๆ แข็งๆ แล้วก็ยอดผอมนะ ถ้าช่วงที่มีฝนเนี่ย ยอดเขาจะพุ่งสูง แล้วก็จะพุ่งเร็วมาก แต่ว่าหน้าตาจะคล้ายๆผักบุ้งจีนนะ เวลาหน้าฝนน่ะ เราเองอ่ะปลูกผักบุ้งนาผ่านแล้งมาโดยตลอด ยังไม่เคยเจอฝนนี่เป็นการปลูกผักบุ้งนาเจอฝนครั้งแรก แต่หลังจากเนี้ยไปอ่ะ เราก็จะปลูกแบบเนี้ยยาวไป เพราะว่าต้องให้แบบมีกินตลอด ถึงว่ามันจะหมดชุดเราก็จะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนกระถาง แล้วก็เทดินออก ตากดินอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็นำไปปลูกใหม่ และผักบุ้งนาก็มีความต่างจากผักบุ้งจีน เพราะว่าเหมือนใช้เมนูใช้ทำอาหารได้หลากหลายเมนูกว่า อย่างร้านอาหารต่างๆ เวลาเขาใช้ผักเครื่องเคียง เขาก็เน้นผักบุ้งนานะ ไม่ได้เน้นผักบุ้งจีน เพราะผักบุ้งจีนน่ะ เขาจะเน้นไปในร้านข้าวต้มกับร้านก๋วยเตี๋ยวมากกว่า และความต่างอีกอย่างหนึ่งของผักบุ้งนา และผักบุ้งจีน ความต่างของเขาคือเวลาที่เราปลูกครั้งแรก ผักบุ้งนาไม่ต้องอนุบาลปลูกยังไงก็ขึ้น ส่วนผักบุ้งจีนนี่ต้องดูแลเป็นอย่างดี แต่ก็ขึ้นง่ายเหมือนกัน แต่ผักบุ้งนาเขาเติบโตควบคู่กับต้นอะไรก็ได้ อย่างเช่นตรงนี้อยู่กับต้นข่า ตรงนี้ก็อยู่กับต้นพริก ส่วนตรงนี้อยู่กับต้นโหระพา ส่วนตรงนี้อยู่ทั้งข่าและต้นพริก เขาก็สามารถอยู่ด้วยกันร่วมกันได้ อย่างต้นนี้อยู่กับต้นมะกรูด อยู่กับต้นมะกรูด คือยังไงยังไงผักบุ้งนาก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีกระถาง มีที่วางกระถางอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่ชอบกินผักบุ้งนาก็ปลูกได้ ดูแลง่าย คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่